รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้เรามาติดตามให้กำลังใจหญิงหัวใจแกร่งที่เผชิญมรสุมชีวิตลูกแล้วลูกเล่า แต่เธอก็ยืนหยัดเป็นเสาหลักเพื่อดูแลอีกหลายชีวิตในครอบครัว วันนี้เราจะไปติดตามให้กำลังใจเธอกันครับ
เกาทันที เช็ดตัวก่อนลูกเช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดตัว เหมือนพี่ตรวจเจอว่าเหมือนตัวเองตั้งครรภ์ตอนอายุอายุครรภ์ได้สิบสัปดาห์ เจอว่าเป็นลูกแฝดดีใจก็กลับร้องไห้อ่ะอีกเดือนนึงหมอนัดเหมือนเขาเริ่มเห็นถึงความผิดปกติก็เจอว่าน้องผิดปกติทั้งคู่เมื่อเรารู้ว่าลูกเราไม่ปกติเหมือนฟ้ามันผ่าไปไม่เป็นเลยแม่ต้องดึงดึงกลับเข้ามาแล้วก็แบบร้องไห้ตลอดแต่คุณหมอบอกว่ามันตั้งครรภ์ต่อไปได้นะรักษาได้ก็รักษาได้ เป็นยังไงก็เป็นกันแล้วพอน้องทิพย์ได้สองขวบพ่อเขาก็ทิ้งไป แล้วตามาล้มป่วยหนักตอนปีหกสิบอีก ก็คือมาติดเตียงอีกคนนึงมันเหมือนกับมันอะไรนักหนากับชีวิต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม
คุณเอกพันธ์ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนอ่อนนุชสี่สิบไร่ครับ
วันนี้เรามาให้กำลังใจคุณวันเพ็ญ
ครับผม
ซึ่งผู้ที่เขาเรียกว่าโอ้โหมรสุมนี่เข้ามาหาเขานี่ลูกแล้วลูกเล่า
ลูกเล่าครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปให้กำลังใจเขากันนะครับ ว่าเขาผ่านชีวิตมาได้อย่างไรนะครับ คุณบินพร้อมยัง
พร้อมกันไปครับ
ไปครับ
ใครรักแม่ยิ้มหวานๆหน่อยเออยิ้มหวานกันยิ้มหวานนะ เออเก่งลูกเก่ง พี่ก็เลยหวังแค่ว่า ขอให้แข็งแรง ทุกวันนี้ขอให้น้องทิพย์แข็งแรงไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆแค่นั้นพอแล้วแม่ขอแค่นี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะ จำได้ไหมใคร
รู้สึก ดีค่ะ น้องทิพย์ใครมาหาเนี่ยลูก ดูรู้จักไหม
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณ
วันเพ็ญครับ
อยากทราบว่าณตอนนี้ที่ครอบครัวเราทั้งหมดเนี่ยมีอยู่กี่คนแล้วก็ใครบ้างที่ป่วย
ครอบครัวของหนูมีทั้งหมดหกคนค่ะ
ครับ
คนที่ป่วยก็คือคุณพ่อ
คุณพ่อ
กับลูกสาว
ลูกสาว
ค่ะ
คุณแม่ก็ป่วยแต่หายแล้ว
คุณแม่ป่วยเคยติดเตียงอยู่ปีนึงตอนปีห้าแปดแต่ตอนนี้ฟื้นตัวมาเดินได้แล้ว
จริงๆแล้วคุณวันเพ็ญ มีลูกแฝดหญิงหรือชายครับ
ผู้หญิงค่ะ
ไหนเล่าให้ฟังครับมันเกิดเหตุการณ์ยังไง
คุณหมอเขาบอกว่าตั้งครรภ์นะแต่เดี๋ยวเอ๊ะคุณแม่เหมือนมีหัวใจอีกดวงนึง ก็คือท้องแฝดตอนนั้นเรารู้เราก็ร้องไห้แล้วคือดีใจอะที่ท้องเพราะว่าปล่อยมาก็ไม่มีสักที่อยู่กินกับแฟนมาสิบเอ็ดปีอะค่ะ คือคนเราแบบมันอยากจะมีอะเนาะแล้วพอหมอบอกว่าผิดปกติทั้งคู่มันเหมือน ฟ้ามันผ่าลงอะผิดปกติทั้งสองคนเลยอีกคนนึงคือผนังหน้าท้องไม่ปิดอีกคนมีโพรงน้ำในสมองไม่ดื้อไงแม่บอกไม่ให้น้องดื้อไง เช็ดตัวเย็นๆเย็นๆชื่นใจคือน้องคลอดก่อนกำหนดด้วยค่ะโชคร้าย
คลอดตอนอายุ
น้องอายุได้แค่เจ็ดเดือนค่ะยี่สิบเก้าสัปดาห์ใช่ลูกตัวเท่าขวดน้ำอะค่ะน้องทิพย์ออกมาโลสองเก้าสิบคุณหมอโทรมาบอกว่าน้องเหมือนจะไม่ไม่รอดแล้วคนเล็กอะเขาคลอดมาได้ยี่สิบวัน
อ๋อเจ็ดเดือนคลอดออกมา ยาย ก็เสีย แต่น้องทิพย์อยู่
น้องทิพย์อยู่ ชมพู่เขาคงรู้ว่าแม่ต้องลำบากอะค่ะคือแบบ ให้ดูทิพย์ให้เต็มที่แล้วกันนะแม่อะไรประมาณเนี้ยน้ำนมก็ไม่มีไปปั๊มนมใส่ขวดให้ลูกกินที่ที่โรงศพอะลูกยังไม่เคยได้ดูดนมจากเต้าเลยตอนแรกแม่จะให้คุณยายดูน้องพอตกลงกันว่าจะให้คุณยายดูยายมาล้มป่วยหนักถึงขั้นนอนติดเตียงเลยให้อาหารทางสายอยู่ประมาณปีนึงเลย แล้วพอน้องทิพย์ได้สองขวบ พ่อเขาก็ทิ้งไปคือทุกครั้งที่น้องทิพย์ต้องผ่าตัดต้องเข้า ไอ ซี ยู มีแม่คนเดียวตลอดเขาไม่เคยมีพ่อนะคะ
คุณพ่อต้องมานอนป่วยติดเตียง
เหมือนภูมิคุ้มกันตัวเองอะค่ะที่มันไปทำลายกระดูกโดยตรงเฉียบพลันพอเขาหายปวดขามันก็ติดไปแล้วมันเหมือนกับ มันอะไรนักหนากับชีวิตบางทีท้อนะพี่มันติดกันเกินไปอะเคยคิดจะฆ่าตัวตายนะพอเห็นน้องทิพย์อะ คือน้องทิพย์สู้มากตัวเขาเองอะเขาผ่าตัดมาทั้งปีอะตัวแค่เนี้ยเขาแบบเออเพื่อจะอยู่กับเราอะ
แล้วเราทำอะไรฮะ
หนูขายขนมค่ะก็คือหนูทำทั้งขนมไทยแล้วก็พอมาหลังๆหนูเริ่มเข้ากลุ่มเบเกอรี่ร้านขนมแม่เพนค่ะทาง เฟซบุ๊ก ได้ค่ะเพนวันเพนค่ะเป็นภาษาอังกฤษ ก็มีบราวนี่ปังกรอบคอนเฟกที่ส่งได้นะคะ
และมีกำลังใจมีพลังทุกอย่างที่ทำให้เราได้ต่อสู้ไปมันมันมันเกิดอะไรขึ้นจากจากจากตัวเราไม่เราต้องต้องอยู่จากทุกวันนี้
ลูกพ่อข้างหลังที่เรามองไปเห็นนะคะมันทำให้เราต้องสู้เหมือนก็ประคับประคองกันไปอะค่ะ เหนื่อยไหมมันก็ต้องมีเหนื่อยเหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่มันมันทำไงได้มันก็ต้องสู้อะ มันก็ต้องไปให้มันผ่านแต่ละวันไปให้ได้ คิดว่าเราเราก็ต้องสู้อ่ะ หน้าที่ของทุกคนไม่เหมือน มันไม่เหมือนกัน เราก็ต้องสู้สู้ในแบบของเราคือ ต้องดูแลคนในครอบครัวให้มันดีที่สุดอ่ะ
สิ่งหนึ่งที่ที่ผมเห็นนะครับ ความรับผิดชอบหนึ่งนะครับ แล้วก็อันที่สองความเป็นแม่
อืม
อันที่สามคือ
กตัญญู
กตัญญูรู้คุณอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก
ครับ ครบหมดเลยนะ
เขาทำเพื่อส่วนรวมในครอบครัวของเขา
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือชีวิตของ น้องวันเพ็ญนะครับกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้นะครับทางรายการมาเยี่ยมและมาให้กำลังใจน้องวันเพ็ญนะครับ มอบเงินสดให้ หนึ่ง หมื่นบาทครับเอาไว้
แล้วก็พร้อมด้วยถุงยังชีพนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้สู้ชีวิตต่อไปนะครับ
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอขอบคุณเรื่องราวของนางสาววันเพ็ญแซ่เหงที่ไม่ว่าจะกี่อุปสรรค กี่มรสุมพัดผ่านเข้ามาในชีวิต หากมีหัวใจที่เข้มแข็ง และกำลังใจจากบุคคลอันเป็นที่รัก ก็ทำให้เราผ่านพ้นเรื่องราวที่หนักหนาเหล่านั้นมาได้ ด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้
มันก็ทำให้พี่มีความหวังขึ้นนะ เหมือนชื่อรายการเลยอ่ะเขายังเห็นเรา อย่างน้อยเราก็ไม่ได้สู้แบบเพียงลำพัง